เบิ่งสภาพลูกเขียดยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง หนาวบ่หนาวจนเขาตีงบ่ได้ เขาก็อยู่ในภาพนิ่งเลย ลูกเขียดน้อย เพิ่นมาไข่ใส่นี่ตั้งแต่ฝนตก สมัยฝนตกสามเดือนที่แล้วหรือสี่เดือนนี่ล่ะ ก็โตส่ำนี้หลายเดือนก็ได้ บ่ใหญ่จักเทื่อเพิ่นสิรอน้ำฝนใหม่พู้นบ่ เพิ่นจั่งสิเป็นแข้งเป็นขา นั่นน่ะเบิ่งแหน่ ลูกออดค่ะ ลูกเขียดน้อย เพิ่นก็ขี่ใบบอนไข่อย่างดี เป็นแพอยู่พู้นน่ะ หลายเด้อพี่น้องหลายเด้อ อยู่ในสระสี่เหลี่ยมหน้าบ้านยายไป่ หน้าบ้านยายไป่มีสระสี่เหลี่ยม ต้นไม้รอบสระ ต้นไม้รอบสระค่ะ นี่ไงต้นบอนสี สวยมากๆเลย ไม่ได้บำรุงอะไรมีแต่เปลือกผลไม้ เปลือกกล้วย เปลือกมะเฟือง เปลือกมะนาว เอามาใส่ให้เขา ก็สวยดีนะคะ เนี่ย แต่ละกระถาง สวยดี สวยดี สวยแข่งกันกับ ต้นผักต้นหญ้า บ่เฮ็ดหยังยายไป่ตื่นมามีแต่มาเล่นกับผักกับหญ้านี่ล่ะ นี่ต้นขึ้นฉ่าย ปลูกง่ายๆ ต้นผักหอมปี ผักหอมแบง ผักบัวเลย ปลูกหลายหลาย ต้นแมงแคงขึ้นฉ่าย ข้างบ้านยายไป่มีแต่ผักแต่หญ้าเด้อพี่น้อง สิลกผักลกหญ้าไปแจกลูกหลานอยู่มื้อนี้ ไปหาเล่นกับลูกหลานก่อน หอมป้อมก็เป็นหมากเป็นดอกหมดแหละ ปลูกใหม่อยู่ หว่านใหม่เรื่อยๆ ไม่ให้หมด กระถางต้นไม้ก็เอามาอยู่ในริมสระ อยู่บนอากาศก็มีกระถางต้นไม้ นี่คือสระสี่เหลี่ยม เปิดน้ำว่าสิขังน้ำไว้ หดต้นไม้ เขียดน้อยมาไข่ใส่เสยเลย เบิ่งแหน่ เป็นแพเป็นแพอยู่เนี่ย เนี่ย ลูกเขียดน้อย มีหอนแมงหนางำเด้อ แมงหนางำก็มี แมงหน้างำก็มี มันมาจากแมงปอแมงน้ำมวก ลูกเขียดน้อยก็มี หลายเด้ เพิ่นอยู่หม่องที่มืดพู้นน่ะ อันนี้ออกมาเล่นที่แจ้ง ลูกเขียดน้อยน่ะ อย่าเวียนหัวเด้อ อย่าเวียนหัวเด้อ จะให้ดูต้นไม้ ลูกฮวก ตีงได้อยู่เนาะ ว่าแม่นสิตีงบ่ได้ พู้นน่ะ เต็มอยู่เป็นแพอยู่พู้นน่ะ น้ำใสๆด้านหน้าเป็นขี้เถ้า ขี้เถ้าหรือขี้ฮวกบ่ ตักขึ้นอยู่เรื่อย ตักขึ้นแล้วก็โตะรดต้นไม้ ไม่เสียหาย ตักขึ้นแล้วก็รดต้นไม้ ไม่เสียหายค่ะ ริมสระมีกระถางดอกไม้ ประดับประดาทั้งสี่ด้านเลยนะคะ เนี่ยต้นไม้ ประดับสระ ประดับริมสระไว้มีแต่ต้นไม้สวยงาม อันนี้สระพญานาคเด้อ ไม่ให้ขาดน้ำอยู่หน้าบ้าน สระสิริมงคล ใครก็มาออกลูกออกเต้าอยู่นี่ ทั้งแมงหนางำทั้งลูกหวก นะเวลาเฮาต้องเพิ่นก็หนีไป อยู่พุ่นแหละ นี่คือหน้าบ้านยายไป่ มีสระพญานาคอยู่ เม็ด ประมาณเม็ดกว่าๆ กว้างก็เม็ดกว่าๆ ยาว เม็ดยี่สิบบ้าง ยาว กว้างนี่ก็เม็ด พอดีสวยดูหน้าบ้าน เป็นที่ดักยุงด้วยนะ เดี๋ยวนี้ไม่เปลือง ตั้งแต่มีลูกฮวกเนี่ยบ่มี ลูกยุงเด้อค่ะ บ่ได้ใส่ยาลูกยุงเลย ลูกฮวกจัดการเอง ก็เลยได้ ลูกฮวกมารักษาลูกยุง ลงไปไม่ได้เลย มีผู้กำจัดให้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เพื่อนๆทุกคน อยู่เฉยๆก็เงียบๆเหงาๆ ก็เลยมามีความสุขกับต้นไม้ ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ไป่ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ